ราตรีนี้คงต้องยาวสักกันหน่อย ต้องรีแลกซ์ร่างกายปลดปล่อยโสดนานแล้วมันเลยดูง้อยง้อยอ่อนใครดีนะมาสปอยปอยปอยใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อย มามามาเข้ามาจอยจอยจอยจ้องเชิญใจใหญ่คอยคอยคอยขี้อ่อนมากนะอ่ะอ่อยอ่อยอ่อย
ใจก็พอจะขาดดอนดอนพระราเพลงซ้อนมาเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้
เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบีขอกันและกันคิดสิขออ่อนหน่อย
ใครน่ารักอยากจะขอเสียงหน่อย มามามาเข้ามาจอยจอยจอยจ้องเชิญใจใหญ่คอยคอยคอยขี้อ่อนมากนะอ่ะอ่ะอ่อยอ่อยอ่อย
ใจก็พอจะขาดดอนดอนพระราเพลงซ้อนมาเข้าหัวใจ ขอเป็นคนพิเศษได้ไหมคืนนี้
เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบีขอกันและกันคิดสิขออ่อนหน่อย
เป็นคนธรรมดาที่อาจจะมีแต่ข้างกายเธอจึงน่าหลงไหลน่ารักกว่าใครที่ได้เจอแค่สัมผัสแป๊บเดียวแทบเอาไปฝันละเมอเธอทำไมฉันเธอต้องเป็นแฟนเธอแล้วล่ะ 19ฟันกว่านี้เนี่ย
ไปกันด้วยนะจ๊ะแม่จ๋า
เจ้าข้าความรักเข้าตาเสน่หาของเธอบาดใจ แค่ยิ้มก็อดไม่ไหวอยากได้คนนี้
เจ้าข้าเอ๋ยความรักชักพาเมื่อไรนะจะเป็นเบบีขอกันและกันคิดสิขออ่อนหน่อย
เป็นเก่งนะเนี่ย
ติดคุณพี่นี่แหละเจ้าค่ะ
ขอบคุณเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ พบกับน้องเฟลฟ้า จากบ้านสามกอและน้อง
ขอบคุณครับ
หัวหน้าครับ
เต๋า
เดี๋ยวอาจารย์บุญเลิศกับอาจารย์นฤพลจะมอบของที่ระลึกให้
ได้เลยครับ
รับเลยครับหัวหน้าไหนๆแล้วก็มาช่วยแล้ว
เดี๋ยวประกาศเรื่องรถหน่อยนะครับขวางทางเข้าบ้านเขาให้ดูแป๊บเดียวเขามาเร่งอยู่เนี่ยกอไก่รอเรือนะครับ6979นะครับ